ฝันเกี่ยวกับอะไรเนาะ ทีแรกฝันว่าเกี่ยวกับขับรถ ผมเคยฝันตรงนี้หลายครั้งแล้วนะทุกครั้งที่ฝันแล้วจะขับผ่านไปขี่ส่วนมากจะขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์แบบนี้ผ่านแยกบางวันนี้ฝันว่าขับรถ ไปถึงตรงนี้พอดีตำรวจเขาเรียกมาเลย ผมคิดว่าจะกำลังจะผ่านไปรอไฟแดงอยู่
ดูอันนี้5 ใบเนาะ
ใบนึงอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
อยากได้523
ด้านนู้นเลยจ้ะ
นะครับก็ติดไฟแดงอยู่ตำรวจก็มาเข้ามาก็ ต้องจับเขาบอกต้องปรับ เลยได้เขียนใบสั่งให้ผมปรับ200นะครับ เนี่ยฝันนะครับ ฝันเนี่ยปรับ200ด้วยเมื่อคืนถามว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าแต่ในคืนเดียวกันก็ฝันว่า พาภรรยาเนี่ยเดินอยู่ข้างบ้านช่างร้านตัดผมอะ ที่บ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เท่าไหร่ไม่รู้ รู้สึกว่าจะอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ไม่ได้ดูหรอกแต่มันเป็นช่วงตลาดหมู่บ้านผมอะ หมู่15นะบ้านผมอะ แล้วก็ จะมีคนมาทำร้ายภรรยาผม ผมก็เลยว่าจะชักปืนยิง พอเลยชักปืนมาก็ตื่นเลยทีนี้ภรรยาผมเกิดวันที่15 พ.ศ. 2515อายุ51นะ บ้านที่เดินผ่านนะคือหมู่15นะผมบอกให้ฟัง
นี่ไง
นะครับ แล้วก็ ผมไม่แยกแยะไม่ออกว่าที่ผมฝันเพราะ อะไรนี่ผมไม่แยกไม่ออกว่าเกี่ยวกับภรรยา เกิดพ.ศ. 15อายุ51แล้วก็
ดูข้างต่างก่อน
ขับรถนี่เขาจะไปอยู่ไหนทำไมถึงต้องโดนจับนี่ผมก็มาแยกแยะ บังเอิญเมื่อวานผมจัด15ไปทางเดียวเลย
สองใบครับ
นะครับ กี่ใบนะ
สองใบ
จัด15ไป100 กีบอะนะลองดูเสี่ยงดูก็โอเคนะ ใส่ใต้หมอนก็น่าจะมีผลมั้ง น่าจะมีผลนี่ต้องแยกแยะว่าจะออกเลขรถหรือเลขที่เราจัดนะ น่าจะเป็น915แล้วมั้ง สองใบเนาะ เดี๋ยวให้ดูอยู่ไหนเนาะ
ของตาก็ต้องสูงเนาะ
เอาไว้อยู่915อยู่ไหน
ก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีไหมนะดีไหมนะ
แต่ว่าตัวจริงก็ ใจจริงมันก็อยากถูก รางวัลที่หนึ่งแต่ว่ามันไปรับยากเนาะ
ก็เอาอันนี้ให้ไปเนี่ย
ไม่รู้จะไปรับยังไงลำบากต้องจองคิวกันอีก
สแกนจ่ายนะจ๊ะ
อาจจะ15บนล่างอาจจะเป็น94 97 95อะไรแบบนี้ก็ได้93ก็ได้92ดังเกินไปคงไม่ออกมั้ง นะครับอยู่ประมาณนี้ที่ผมแจงเป็นเมื่อคืนเนี่ยผมลองนั่งคิด
อืม 915 91
แล้วก็อาจารย์แม่ผมก็มาเติมนิดเติมหน่อยอยู่ประมาณนี้เอง ถือว่าเลขไม่เยอะนะนี่ เนื้อเอาจริงๆมีเลขแค่1 2 3 4 5เลข5ตัวนะ197ก็ได้แล้วแต่จะได้157ได้
วันเลือกตั้งอ๋อ14คือวันเลือกตั้ง
คือถามว่าทำไม9จะมาล่างมีเหตุผล ผมไปนั่งคิดมีเหตุผล งวดแล้วก็มาเข้า นะครับสังเกตดูนี่เขาจะดึง9มา เขาจะดึงนี่ ดึง9ตัวท้ายนี่มาอยู่นี้ก็เป็น90เนาะก็แล้วนั่งคิดไปมาพัวพันอยู่แถบนี้ ถ้าเกิดเขาดึง9มาก็ถือว่าอยู่ ในกรอบเราอะเลขอยู่ในกรอบอะยังไงเลขล่างก็อยู่ในกรอบ ผมเลยก็ไม่เน้นเท่าไหร่แต่ว่าใครจะชอบ9อะไรก็ว่าไป79เบื้องต้นที่เป็นไปได้ที่ผมเขียนให้คือ79 78 89มีแค่นี้ หรือจะออก94ก็ได้นะเพราะว่านั่งดูตัวในกรอบ8หลักแสนก็ได้715ได้นะลองจัดดูนะผมหลักร้อยผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ผมลองยืนยันแบบตัวเก่ามา2ตัวเฉยๆถ้าเขามาอย่างนี้ก็ถือว่าตรงอยู่แต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะเอาคู่นี้ ไปลงล่างแบบนี้อาจจะมาเป็น79ล่างแบบนี้ ครับ ตัวนี้อาจจะเปลี่ยนจาก7เป็น1มาเป็น15หรือเอาตัวเก่ามา2ตัวก็เริ่มมีเขาแล้ว แล้วเราจะเติม9ไปดีหรือเปล่า ต้องขายของเก่าดีวะนี้ <laughs> เอาของเก่ามาขายดีกว่า อย่าไปเอาของใหม่เลยลองเอาของเก่าใครไม่ชอบ9ก็เอา6เอาแบบนี้ดีกว่าเอาเนาะ ให้เลือก ลองเขียนไปสักตัวดู เอา9แล้วเอาเลขตัวเก่าลงมา เราไม่คิดว่าตัวเก่าจะมา2ตัวแต่ในแนวคิดผมว่ามาแค่ตัวเดียว ใครไม่ชอบ9ก็เอา6หรือจะเป็น6ก็ได้ ตัวเล็กๆก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้ ผมเล็งไว้ตัวนี้ ถ้าข้องใจคือเขียนเลยอะ แต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ 151ได้151 15ได้ แต่ใครชอบเบิ้ลหน้าหาบก็ได้นะ5แต่ส่วนตัวผมจะลองดึงสไตล์ตัวเก่ามา2ตัว คือเลือกเอา9กับ1แล้วตบท้ายด้วย5นะครับใครไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็น6หรือจะเปลี่ยนเป็นเบิ้ลหน้าหรือหาบก็ได้515 615ก็ได้ แต่ตัวปูเราคือ15เพราะทุกครั้งที่เราเกิด8หลักแสนมันจะต้องถูกกัน15นะครับครั้งสุดท้าย51หรือเปล่า ผมว่านะ <laughs> อยู่ประมาณนี้แนวคิดผมมีประมาณนี้ผมมั่นใจว่า1จะมาหลักสิบอยู่แล้วยังไงต้องมาหลักสิบ115ได้ หรือจะเบิ้ลหน้า515ก็ได้หาบอะ เรื่องฝันก็แต่ว่ามาดูการไล่แล้วก็ ดูสไตล์เขามันก็ น่าจะมีผลนะน่าจะมีผล แต่ว่างวดที่เราดูสไตล์ตรงนี้ เขาโชว์แต่งวดนี้เขาจะไม่โชว์มันจะค่อมตัวตามผมมองนะ คือเขาจะไม่ให้เราเห็นแบบเต็มตัวเขาจะอาจจะ หวยสไตล์ที่ผมเคยแนะนำแล้วอะ ซึ่งมันมีส่วนส่งอยู่2ที่อะ มันก็น่าจะอยู่ตรงประมาณคาบเส้นนี่แหละหวยคงไม่ไปไหนหรอก หวยน่าจะอยู่ตรงคาบเส้นนะไม่ได้ไปไหนหรอก แต่เขาจะจัดระเบียบเป็นตัวไหนแค่นั้นละ แต่ถ้าดูตามหลักการเราก็น่าจะเห็นชัดแล้วล่ะ เลขตัวเก่าน่าจะมาเปลี่ยนออกตัวหนึ่งก็พอใช้ได้อยู่นะ ส่วนมากหวยผมว่าคงไม่เกินนี้ ไม่เกินแถบนี้แถบนี้ ใครจะมองต่างมุมยังไงก็ได้แต่ว่าเราเอาตัวนี้ไปเทียบกับ8หลักแสน แล้วก็จะเข้ากันพอดีอะตรงนี้ แล้วเลขล่างก็อยู่บริเวณนี้เลขล่าง ก็ไม่เกินตัวนี้89น่าจะเลขล่างนะมาได้ด้วย นี่89ก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ ถ้า79ก็อยู่ตรงนี้ ถ้า8778ก็อยู่ตรงนี้ ถ้า70ก็อยู่ตรงนี้น่าจะอยู่มีแค่นี้เลขล่างไม่เกิน6ตัวนี้หรอกตามผมดู เลขล่างคงไม่เกินนี้85โอ้ถ้าเขา ก็ดึงมา5อีกรอบก็น่าจะเป็น58มากกว่า ถ้าเป็น58ก็พอไปได้อยู่ได้58ได้นั่นได้ แต่พอเลขล่างนะ ถ้าติด8กับ9นะลงล่างอ่ะผมบอกงี้8กับ9ลงล่าง93 94ก็น่าจะพอได้แต่ผมเขียนย่อย มันมีตัวหนึ่งผมเขียนย่อยไว้อยู่ ผมลองไล่ทางดูของไอ้ มันตัวเลขมันเยอะเกินไปอ่ะแต่ว่าขอเลือกเป็นตัวเนาะ ผมลองเขียนไล่ดูอยู่ว่า ทางที่เราเคยเจอ ถ้าบนน่ะมีโอกาสคือปกติมันจะมาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ หวยแบบนี้แต่ว่าผมลองเขียนดู ย้อนอดีตลองย้อนอดีตว่าเราเคยเขียนแบบนี้ หรืออะไรแบบนี้ นี่อยู่ประมาณนี้ นี่ผมลองเขียนดูนะนี่ ตัวนี้เป็นตัวตรงที่สุด